หัวข้อ กัมพูชาเปิดตัวชุดพระแม่ธรณีชาวไทยจับโป๊ะทำไมมันคุ้นๆ เมื่อไม่นานมานี้กัมพูชาได้เปิดตัวชุดประติมากรรมพระแม่ธรณี ซึ่งได้รับความสนใจจากคนไทยเป็นอย่างมากเนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับศิลปะและประเพณีของไทยเป็นอย่างมากในหลายแง่มุมชาวไทยที่ได้เห็นภาพและรายละเอียดของประติมากรรมดังกล่าวต่างเกิดคำถามและข้อสงสัยว่าเหตุใดชุดประติมากรรมของกัมพูชานั้นจึงมีความคุ้นเคยกับสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นในประเพณีไทยเป็นอย่างยิ่ง ความสำคัญของพระแม่ธรณีในวัฒนธรรมไทย พระแม่ธรณีมีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย พระองค์เป็นเทพีที่เป็นสัญลักษณ์ของผืนดินความมั่นคงและการปกป้องจากภัยร้ายต่างๆ ตำนานเล่าว่าพระแม่ธรณีได้บีบมวยผมเพื่อนำน้ำออกมาช่วยพระพุทธเจ้าในการเอาชนะมารเป็นหนึ่งในภาพลักษณ์ที่ชาวไทยคุ้นเคย และมีการสร้างสรรค์ประติมากรรมหรือภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับพระแม่ธรณีในหลายสถานที่สำคัญในประเทศไทย ความคล้ายคลึงกันที่ทำให้ชาวไทยสงสัย เมื่อชุดประติมากรรมพระแม่ธรณีของกัมพูชาได้ถูกเปิดตัวชาวไทยหลายคนพบว่ารูปลักษณ์และรายละเอียดของประติมากรรมดังกล่าวมีความคล้ายคลึงกับภาพลักษณ์พระแม่ธรณีของไทยอย่างมาก โดยเฉพาะการออกแบบชุดและท่าทางของพระแม่ธรณีซึ่งทำให้เกิดกระแสการตั้งคำถามบนโลกออนไลน์ว่าเหตุใดศิลปะของกัมพูชาจึงมีความคล้ายคลึงกับของไทยถึงเพียงนี้บางคนกล่าวว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นผลมาจากการที่ทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งในหลายครั้งมีการแลกเปลี่ยนและได้รับอิทธิพลซึ่งกันและกันอีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่ากัมพูชาอาจได้แรงบันดาลใจหรือมีความตั้งใจที่จะนำเสนอประติมากรรมที่สอดคล้องกับความเชื่อและประเพณีที่คล้ายคลึงกับไทยแต่ยังคงยึดถือความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ระหว่างไทยและกัมพูชา ประวัติศาสตร์ของไทยและกัมพูชามีความเชื่อมโยงกันในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปวัฒนธรรมหรือศาสนาประเทศทั้งสองเคยมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีตซึ่งต่างก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างใกล้ชิดอิทธิพลของศิลปะของโบราณที่ปรากฏในวัดและปราสาทของไทยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าทั้งสองประเทศเคยมีการถ่ายทอดแนวคิดและรูปแบบศิลปะระหว่างกันถึงแม้ในปัจจุบันจะมีความตึงเครียดในบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าไทยและกัมพูชามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนานซึ่งส่งผลให้บางแง่มุมของวัฒนธรรมทั้งสองฝ่ายมีความคล้ายคลึงกันการที่กัมพูชาเปิดตัวชุดพระแม่ธรณีในลักษณะที่คล้ายกับของไทยจึงอาจเป็นเพียงผลของการสะท้อนความเชื่อและความศรัทธาที่เหมือนกันในศาสนาพุทธ ข้อสรุปการที่กัมพูชาเปิดตัวชุดพระแม่ธรณีซึ่งมีความคล้ายคลึงกับของไทยนั้นอาจจะสะท้อนถึงความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมและศาสนาที่สองประเทศนี้แบ่งปันกันมาอย่างยาวนานแม้จะมีบางกลุ่มที่รู้สึกว่าการออกแบบดังกล่าวมีความคุ้นเคยเกินไปแต่หากมองในมุมบวกสิ่งนี้เป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและศาสนาที่ทั้งสองประเทศมีร่วมกัน